สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูกนกอรเกาะสังนะคะ หรือจะเรียกว่าคุณครูป๊อปอายก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิทานนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้พับกระดาษตามเรื่องราวที่คุณครูป๊อปอายเล่าค่ะ เมื่อเด็กๆเตรียมกระดาษกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะณ ทะเลสาบอันกว้างใหญ่ มียักษ์สองตนอาศัยอยู่ โดยยักษ์ตนที่หนึ่งอาศัยอยู่ทางด้านขวามือ ส่วนยักษ์ตนที่สองอาศัยอยู่ทางด้านซ้ายมือ โดยยักษ์ทั้งสองตนอาศัยอยู่บนทะเลสาบแห่งนี้มานานแสนนาน วันหนึ่ง ยักษ์ตนที่หนึ่งอยากจะสร้างภูเขา จึงได้ชวนยักษ์ตนที่สองมาสร้างร่วมกัน จากนั้นยักษ์ทั้งสองตนก็ได้นำหินมาถมเป็นภูเขาลูกใหญ่ โดยยักษ์ตนที่หนึ่งยังอาศัยอยู่ทางด้านขวามือ และยักษ์ตนที่สองก็ได้อาศัยอยู่ทางด้านซ้ายมือ โอ้โห ภูเขาลูกนี้ทั้งสูงใหญ่จริงๆเลยนะ เราขึ้นไปดูกันดีกว่าไหมว่าด้านบนภูเขาเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง จากนั้นนะคะ ยักษ์ตนที่หนึ่งก็ได้เดินขึ้นไปบนยอดภูเขา และยักษ์ตนที่สองก็รีบเดินตามขึ้นไปอยู่บนยอดภูเขา โอ้โห บนภูเขาเนี่ยช่างสูงใหญ่จริงๆเลย มองไปรอบๆเนี่ยเห็นแม่น้ำที่ใหญ่กว้างขวางเชียว เอ๊ะ แต่ตอนเนี้ยเราหิวแล้วแหละ เราลงไปหาอะไรทานกันดีกว่านะ จากนั้นยักษ์ทั้งสองตนก็ลงมายังด้านล่าง เช้าวันต่อมา ยักษ์ตนที่หนึ่งได้ชวนยักษ์ตนที่สองขึ้นไปบนยอดภูเขาอีก แต่เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างอยู่บนยอดภูเขา เอ๊ะ เราจะสร้างอะไรบนยอดเขากันดีนะ หืม หรือว่าเรามาสร้างสวนสาธารณะอยู่บนภูเขากันดีไหม เอาสิ เอาสิ จากนั้นทั้งสองตนก็ได้ช่วยกันสร้างสวนสาธารณะ โดยที่สวนสาธารณะนั้นมีทางเดินสองทางไว้สำหรับขึ้นไปด้านบน โอ้โห สวนสาธารณะของเราเนี่ยช่างสวยงามจริงๆเลย เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย แต่ตอนเย็นวันนั้นได้เกิดพายุฝนตกหนักมาก ทำให้น้ำท่วมด้านล่างจนหมดสิ้น แล้วเจ้ายักษ์ทั้งสองตนก็รีบวิ่งขึ้นมาอยู่บนสวนสาธารณะ เธอดูสิ น้ำท่วมบ้านเราพังไปหมดเลย แล้วทีเนี้ยเราจะไปอาศัยอยู่กันที่ไหนดีล่ะยักษ์ตนที่หนึ่ง อืม งั้นเรามาสร้างบ้านอยู่บนสวนสาธารณะกันดีไหม จากนั้นเจ้ายักษ์ทั้งสองตนก็ได้ช่วยกันสร้างบ้าน โดยยักษ์ตนที่หนึ่งสร้างบ้านอยู่ทางด้านขวามือ และยักษ์ตนที่สองก็ได้สร้างบ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ยักษ์ตนที่หนึ่งและยักษ์ตนที่สองได้สร้างบ้านอยู่ติดกัน โดยยักษ์ทั้งสองตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้ยักษ์ทั้งสองตนมีหัวใจดวงเดียวกัน นั่นก็คือหัวใจแห่งการแบ่งปัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรมีน้ำใจแบ่งปันกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วเราจะได้มีหัวใจดวงเดียวกัน เหมือนยักษ์ทั้งสองตนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานสนุกๆของคุณครูป๊อปอาย เด็กๆจำได้ไหมคะว่าจากกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราพับได้เป็นรูปอะไรกันคะ ถูกต้องค่ะ เราได้เป็นรูปหัวใจ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เห็นหัวใจของคุณครูป๊อปอายแล้ว คุณครูป๊อปอายก็อยากเห็นหัวใจของเด็กๆทุกคนบ้างจังเลยค่ะ อ่า คุณครูป๊อปอายนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนถ่ายหัวใจของตัวเองนะคะ ส่งมาให้คุณครูป๊อปอายดูผ่านไลน์นะคะ วันนี้คุณครูป๊อปอายก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า เด็กๆอย่าลืมส่งรูปหัวใจมาให้คุณครูป๊อปอายดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ